วันนี้ สิบเอ็ด องศา ช่วงเช้าก็ยังเย็นๆ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย โบตัน หญ้าที่ปลูกนี่ก็ ดูดีขึ้นละได้ฝน สวัสดีค่ะ สมาธิวันนี้ก็มีการสับประงก แต่เป็นการสับประงกแบบ เข้ารูหนอนนะคะ เพราะว่ามาถึงช่วงปลายเนี่ย มันเข้าสู่ความเป็นหนึ่ง all is one one is all หนึ่งเดียว ได้ชัดเจนมากเลย แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยอาจารย์ก็เลยใช้โอกาสอันนั้นเนี่ยท่องมันดาล่า นะคะ มนุษยชาติต้อนรับสู่สันติภาพโลกเป็นเช่นนั้น นะ แล้วก็ชัดเจนเลย แล้วก็มันก็ยังไอ้ระดับพลังงานเนี่ยนะคะ มันก็ยังเปลี่ยนแปลงนะนะคะ เข้าสู่ความละเอียดมากขึ้น สูงขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งถึงจุดหนึ่ง ไม่ให้ท่อง อาจารย์ท่องอยู่ พอสมควรนะ แล้วก็ถึงจุดหนึ่ง มันไม่อยากท่อง มัน มัน มันเงียบ มันพูดอะไรออกเนี่ยไม่ได้เลย นะ ฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าดีก็หวังว่า แล้วก็มีช่วงหนึ่งอ่ะที่ท่องเนี่ยนะ สัมผัสได้เลยว่าพลังงานเนี่ยนะคะ มันออกไป ออกไป เมื่อวานนี้อาจารย์เนี่ยไม่ได้ทำคลิปนะคะ แต่ออกมาเนี่ย เออ ถ่ายรูปดอกไม้เนี่ยให้ดูนะคะ อาจารย์ไม่ออกมาในสวนเนี่ยไม่ได้เลยนะ คิดถึง เหมือนกับลูก แล้วก็เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอาจารย์ต้องไปสอนที่บ้านของคริสตินนะคะ ก็มีมาประมาณแปดคน ก็โอเค คุณแม่บ้านทั้งนั้นสาวๆ ก็ไม่คือสาว <laughs> สาวมากมีคน สาวส่วนมากก็สาวน้อยลง นะ แล้วอาจารย์ก็พูดเรื่องนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็พยายามทำให้มันกระชับ เพราะว่าเวลาที่จะเจอพวกฝรั่งพวกนี้เนี่ยมันน้อยนะคะ เริ่ม สิบโมงเช้าไปจบเอา สี่โมงเย็นเนี่ย ฉะนั้นเราจะต้องพูดให้สั้นลงไอ้ตรง introduction เนี่ย แล้วก็ต้องให้เขาเนี่ยเข้าไปในภาคปฏิบัติเนี่ยให้มันเร็วที่สุด ซึ่ง ซึ่งก็ทำได้ นะคะ อาจารย์ก็เป็นการนะคะโหมโรงแบบแบบใหม่เนี่ยให้เขา พูดเรื่องของ พูดเรื่องของเนี่ย oneness เนี่ย นะคะว่าเรื่องของ oneness เนี่ยว่าว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะที่จะ สัมผัสได้เห็นได้เนี่ยด้วยตาเนื้อ นะคะ all is one one is all เนี่ยแต่ว่าจะเห็นได้ในขณะที่เราอยู่ในความว่างอันนี้พูดนี้ก่อน แล้วก็พูดเรื่องของ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อาจารย์ก็ถามว่าไหนมีใครเนี่ยรักเพื่อนบ้านปากปลาร้าเหมือนกับรักตัวเองเนี่ยได้ไหม แล้วก็รักศัตรูเหมือนกับรักตัวเองได้ไหม ไม่มีใครตอบ คือคือทุกคนเนี่ยรู้มันทำไม่ได้หรอก ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็เอาเนี่ยประมาณนั้นนะคะ เออสองสามสามสี่ข้อเนี่ย เอาขึ้นมาเกริ่นก่อน แล้วก็บอกว่า โอเคนะ ถ้าเราสามารถเข้าสู่ความว่างเนี่ยได้ ไอ้สิ่งต่างๆที่เราทำไม่ได้เนี่ยพวกนี้ที่ที่คนเขาพูดกันเนี่ยนะคะเยอะแยะเนี่ยในในสังคมทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะคะเยอะแยะ แต่ถ้าเราที่ที่มันที่มัน เป็นอุดมคติที่มันสวยงาม อุดมการณ์ที่มันสวยงาม อย่างความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อย่างอ่ะ oneness อะไรอย่างเงี้ยนะ คือฟังดีแต่ทำไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้ามาสู่ไอ้ oneness ถ้าถ้าเราเข้ามาสู่ความว่าง นะคะเออซึ่งเป็นพระเจ้าซึ่งเป็นภาษาบริสุทธิ์พวกนี้เนี่ยนิพพานเนี่ย เราจะสามารถทำเรื่องพวกนี้เนี่ยได้ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย โดยเฉพาะคำถาม unanswered question will be answered นะคะ in the void without any words หมายความว่าความคำถามต่างๆที่เราตอบไม่ได้ นะที่เรายังสงสัยแล้วก็ตอบไม่ได้ ไม่มีใครตอบให้เราได้ แต่ถ้าเราเข้าสู่ความว่างแล้วเนี่ย เราก็จะมาสามารถตอบคำถามเหล่านั้นได้ โดยที่ไม่มีคำพูด ตรงนี้แหละคือสิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ เนี่ยอาจารย์ก็เกริ่นแค่นี้เองนะคะ แล้วก็พาเข้าสู่เรื่องของสติปัฏฐานก็แนะนำให้เขาเนี่ยรู้จักเจอรี่ คำว่าเจอรี่เนี่ยอาจารย์ว่ามันจำเป็นที่จะต้องให้มันกระจายนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะที่จะมานั่งเจียระไนมันเสียเวลาจะตาย เจียระไนนะคะคำปัญหาอะไรต่างๆในโลกนี้เนี่ยมันเยอะแยะมหาศาลเนี่ยไปหมดเลย นะ คือคือไอ้เรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยนะคะที่พระเจ้าวางไว้ให้อาจารย์ว่ามันสมบูรณ์แบบเนี่ยมากแล้ว นะก็คือเนี่ยทุกข์แล้วก็สาเหตุแห่งทุกข์เนี่ยรวมเป็นเรื่องเดียวคือเจอรี่ การตรัสรู้คือท่านเนี่ยสามารถที่จะเอาเจอรี่เนี่ยออกมาหลุดแล้วก็พ้นเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวใจเนี่ยเจอรี่เนี่ยงับหลุดแล้วก็พ้นจากเจอรี่ อริยสัจข้อที่สามอิสรภาพ liberation อาจารย์ก็ใช้คำนี้นะ liberation แล้วก็แล้วก็ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือเนี่ยให้ให้สามารถที่จะพาตัวใจกลับบ้าน เอาเรื่องสติเนี่ยมาปักที่ฐานเนี่ย ให้ได้ นะคะ อาจารย์ก็พาเนี่ยนะคะเข้าเรื่องเลย และ มีคนหนึ่งเขาก็ทำไม่ได้เนี่ยนั่งติดกับอาจารย์ด้วยนะคะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเพราะว่าเขาเป็นนักเอ่อ exercise คือเป็นครูสอนพวกพวกอยู่ในยิมอะเล่นโยคะมั่งออกกำลังกายพลาตี้สารพัดที่จะทำฉะนั้นเขาเนี่ยเป็นคนที่จะต้องฉะนั้นให้มันนั่งนานๆเนี่ยก็ก็นั่งไม่ได้ อาจารย์ก็ได้ยินเสียงก็นั่งอยู่ตั้งชั่วโมงหนึ่งก็ได้เสียงยุกยิกยุกยิกแต่คนอื่นเนี่ยมันก็ก็ก็นั่งได้ นะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่เขาจะสังเกตเห็นเนี่ยเราคืออาจารย์นะนะคะก็เอามาเอาเอาสภาวะพอเข้าถึงสภาวะของความว่าง อาจารย์ก็ไม่ได้สอบอารมณ์อะ แต่ก็ใช้คำว่าฉันเชื่อว่า I believe that นะพวกอยู่เนี่ยจะสามารถเข้าถึงเนี่ยความว่างอันนี้ได้ แล้วอาจารย์ก็พูดว่าความว่างอันนี้แหละที่พระคริสต์เนี่ยบอกว่าเป็นเป็นพระเจ้า be still and know that I am God โอ้โห ตรงนี้ในประโยคนี้อาจารย์ชอบมากเลย be still still ก็คือนิ่งๆเนี่ยว่างๆเนี่ยตรงนี้เราก็รู้ว่าฉันเนี่ยคือพระเจ้านะคะ อาจารย์ก็เอาอันนี้มามาพูดเนี่ยบอกว่าไอ้ความว่างนี้คือสิ่งที่พระเจ้า สิ่งที่พระคริสต์เนี่ยเรียกว่าพระเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าเรียกว่านิพพาน เนี่ยประสานกันได้เนี่ยอย่างสวยงามในความว่างอันนี้ เห็นไหมคะ คือถ้าเรามีสภาวะนะ มีสภาวะของความว่างเนี่ยนะ คือเราจะสามารถรวมพวกศาสนาพวกนี้เนี่ยนะคะ มาได้เป็นหนึ่งเดียวเนี่ย อย่างง่ายดายเลย อย่างง่ายดายเลยนะคะ ซึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่ที่ว่า เออถ้าวิธีการของเราชัดเจน อาจารย์ก็ได้บอกเช่นนี้ว่าที่จริงแล้วนะคะ อุดมการณ์สูงสุดเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่ชัดเจนในสังคมของผู้สนใจทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ย คือมันชัดเจนเพียงแต่ว่าวิธีการ วิธีการที่จะให้เข้าถึงเนี่ยนะคะ อุดมคติเนี่ย อุดมการณ์เนี่ยเหล่านั้น อย่างเช่นพระเจ้า อย่างเช่นนิพพาน อย่างเช่น oneness อย่างเช่นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อย่าไปตัดสินคนอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ย นะ วิธีการที่จะเข้าถึงจุดนั้นเนี่ย มัน มันยัง โอ้โห โอเค thank you มันยังยังไง ยังขาด ขาดมากเลย นะคะ คือ คือคนเขาไม่สามารถที่จะ ที่จะ เสียงหวีดังมากเลย เหมือนกับ อยู่แถวนี้เยอะมากเลย เราเต็งนะคะ คือ คือคนที่จะให้มาพูดเนี่ยนะคะ ที่จะวางวิธีการเนี่ย นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย ให้เข้าถึงจุดว่างเนี่ย ยาก ยาก ซึ่งอาจารย์นะก็ยังก็ยังคิดว่าของพระพุทธเจ้าในเรื่องสติปัฏฐานสี่นะคะ เอาฐานหนึ่งสองนะให้รู้จักลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ตรงนี้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยที่มันชัดเจนมาก เพียงแต่ยังต้องการคนในยุคนี้ที่เอามาย่อยที่เอามาย่อย แล้วก็ถ่ายทอดเนี่ยออกไปนะคะ แล้วในที่สุดเนี่ยอาจารย์ก็เอาเรื่องของสุสันติภาพโลกมาแชร์กับพวกเขา ก็บอกให้เขาเนี่ยรู้ความเป็นมาเป็นไปอะไรต่ออะไรเนี่ยว่ายังไงจากตั้งที่ที่สนามบินที่ได้สูตรนี้จนกระทั่งไปฟลอเรนซ์ถึงพูดถึงเรื่องของท่านวอที่จะเอาเนี่ยไปแจก โอเคนะคะ ช่วยกันท่องสูตร วันนี้ก็ยังหนาว สิบเอ็ด องศา อือหือ กลิ่นยังออกอยู่ มีความสวยงามของ ต้นไม้ อืม หญ้าที่ปลูกก็ดูดีขึ้นนี่ก็ปลูก นี่ดอกนี้ใหญ่กว่า โอเค กุหลาบก็ใกล้ละ จะหอมมากเลย นี่ก็โรยละ เดเดนรน โอ้ ป๊อปปี้ เช้านี้ฝนตก จะตกหนัก โอเค เดี๋ยวอาจารย์ทำสมาธิก่อน สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ฝนตกปล่อยๆ ฟังเสียงของฝน นะคะ เอ่อ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะพูดในลักษณะที่ให้พวกเรานะคะมองในลักษณะที่ว่า สำหรับคนที่ปฏิบัติ ต่อเนื่อง อย่างอาจารย์ปฏิบัติต่อเนื่อง อันนี้ อันนี้เป็นรายละเอียดเลย คือ คือจับเข่าคุยกันเลยนะคะ ให้พวกเราเนี่ยรู้ จะได้รู้ว่าวิถีแห่งธรรมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ในโลก สามดี <laughs> มันไม่ง่ายนะ อาจารย์เนี่ยตื่นขึ้นมานะคะด้วยความคิดเจอรี่เอาเป็นว่าเจอรี่ จะเรียกว่าเต็มหัวเนี่ยก็ได้ แน่นอนความคนเป็นแม่นะ มันก็ต้องถูกลากไปไม่มีอะไรห่วงห่วงแต่ลูก นะคะ เอ้ยลูกมันจะไปรอดไหมโดยเฉพาะยุคนี้เรื่องของการงานเนี่ยมันยากมากนะคะ ฉะนั้นตื่นขึ้นมามันก็มีแต่วนเวียนอยู่กับเจอรี่ลงมาทำโยคะ ก็เป็นเจอรี่ คือคือทั้งอันนี้ทั้งทั้งที่เรารู้นะ ทั้งทั้งที่เรารู้เราเคยปล่อยวางได้เราเคยคิดเนี่ย concept เนี่ยอย่างนี้คิดอย่างนี้บริบทอย่างนี้แล้วมันก็เบาไปโอเค แล้วมันก็หายไปตามกฎอนิจจัง แล้วมันก็กลับมาเป็นเนี่ยเนี่ยไอ้เจอรี่ ที่สร้างนะคะเนี่ยไอ้ความมีความมัว มันไม่ขุ่นหรอกแต่มันมัว มันเป็นแววเนี่ยมันมัวนะคะที่มันหน่วงมันถ่วง อาจารย์ก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาแผ่เมตตาอะไรต่ออะไรให้กับลูกคือรักลูกห่วงลูกมันก็แน่นอนมันเป็นทุกข์เนี่ยการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปใช่ไหม ตรงตรงตรงนี้คือรายละเอียดเลยล่ะให้คุณเนี่ยมองว่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยได้ เข้าใจไหมทีนี้พอมันนั่งเนี่ยตรงนี้ไอ้ช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันก็มันก็ยังมีหน่วงหน่วงอยู่ นะคะแล้วก็เนี่ย เจอรี่ปัญหาของลูกในเรื่องงานเขาจะไปรอดไหมอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็เข้ามาเข้ามาเราก็มองไปมองไปมองไปนะคะฟังเสียงเนี่ยไปเอาสติมาปักที่ฐานนะคะแล้วมันแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ เหมือนกับเหมือนกับหมอกอันนี้เนี่ยนะคะแล้วพอเราทำไปมันก็ค่อยๆคลายไปค่อยๆจางไปมันไม่แบบปุ๊บนี้มันค่อยๆจางไปจางไปจนกระทั่งมาถึงช่วงสุดท้ายใสแจ๋ว ใสแจ๋ว นะคะเข้าถึงความว่างที่มันใสแจ๋วมองย้อนกลับไปถึงปัญหาที่กี้นี้คิดห่วงเรื่องลูก มันกลายเป็นฝุ่นผงไปละ ฟู่คุณ นี่คือชีวิตในโลก สามดี นะ นะคือคือ คุณอย่าไปพูดแต่ภาพใหญ่เนี่ยโอ้ยถ้าทำอย่างนี้แล้วคุณจะโอเคอันนี้อันนี้อันนี้คือรายละเอียด ย่อยๆเลยอะ ที่อาจารย์เนี่ยเอามาแชร์กับพวกเราโดยที่ไม่ไม่มีอะไรเนี่ยปิดบังเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าแล้วตอนที่โยคะเนี่ยอาจารย์ก็ฟังเนี่ยนะคะคลิปของคุณคนหนึ่งที่ชื่อแอรอนนะหน้าตาดีๆยังหนุ่มเลย นะคะน่าจะสามสิบกว่าเองนะคะแอรอนอะไรอะไรเคเคอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นั่นให้ดู นะคะ เขาก็พูดถึงสภาวะนี้พูดถึงสภาวะนิพพานพูดถึงสภาวะของ God consciousness ว่า I am ที่เดี๋ยวนี้ทุกคนเนี่ยพูดแต่หลายคนก็พูดตามหางเสียงเขาโดยไม่มีสภาวะ แต่คุณแอรอนคนนี้เนี่ยอาจารย์เชื่อว่าเขามีสภาวะนะ เขามีสภาวะ เพราะเขาสามารถที่จะที่จะพูดถึงอธิบายบรรยายถึงสภาวะเนี่ยของ I am เนี่ยได้เรียกว่าชัดเจน ซึ่งเขาก็เรียกว่า God consciousness เขาก็อ้างถึง source เขาก็ถึง แล้วเขาบอกว่ายังไง เขาบอกว่า เขาเขาเดาเขาเชื่อว่าเชื่อว่า คนในโลกนี้นะคะมีเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เท่านั้นนะที่เข้าถึงสภาวะนี้ของความว่างจริงๆ ของความว่างจริงๆ ซึ่งแสดงว่ามันน้อยมากเลยเนี่ยที่เข้ามาถึงสภาวะว่า I am แล้วคุณแอรอนก็พยายามที่จะบอกทาง นะแต่พอมาถึงตรงบอกทางเนี่ยอาจารย์เนี่ยพูดจริงนะเจอรี่เนี่ยเข้า สำหรับคนที่เขาสามารถทำได้เนี่ยมากกว่านี้ เพราะอะไร เพราะว่า ไม่มีไม่มีอะไรอะ ปัญญาหัวหอกเนี่ย ของของการของการที่จะพาคนเนี่ยเข้าไปถึงสภาวะความว่างอันนี้ สุญญังนิพพานพระเจ้าเนี่ยอันนี้ ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยวางวางแนวทางที่ชัดเจนให้กับเราล่ะ ก็คือเรื่องขันธ์ห้ากับสติปัฏฐานสี่เนี่ยเนี่ยสองเรื่องนี้เนี่ยนะคะสองเรื่องนี้ซึ่งซึ่งอาจารย์เนี่ยเอามาแยกเนี่ยนะคะเป็นเนี่ยตัวกาย ตัวกายแล้วก็ตัวใจ ตัวใจแล้วก็มันมีเจอรี่ ตัวนี้คือธาตุรู้ ตรงนี้คือความว่างคือ God consciousness ที่เขาพูดถึงนะคะที่คน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าถึงในโลกนี้นะคะแล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้คือจุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะของเรื่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับที่อาจารย์พูดเลย แต่ทีนี้เนี่ยวิธีการบอกทางของเขา คือมันสเปะสปะไปหมดเลย มันไม่มีอะไรชัดเจน อันนี้อันนี้เรามองเนี่ยนะคะอย่างคนคนคนรู้ โอเค thank you เขาพูดถึงอันนึงเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเทคนิคกับวิธีการที่จะเข้าถึงอันนี้นะคะ ไม่สำคัญเท่ากับความขยัน ไม่สำคัญเท่ากับไอการไอไอการที่มี faith ศรัทธา นะคะ ซึ่งตรงนี้ตรงนี้อาจารย์ฟังแล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะ เขาบอกว่าที่จริงเนี่ยเทคนิคกับวิธีการที่จะเข้าถึงจุดนี้มันสำคัญที่สุดเลย อยู่ที่การบอกทางมันสำคัญที่สุดเลยที่จะเข้าทำให้เข้าถึงจุดนี้ แต่เขาก็ไปพูดเรื่องอะไรต่ออะไรที่เมื่อฟังเสร็จแล้วอ่ะแล้วทำไงต่อ ไอ้ก้าวแรกเนี่ยนะคะของของ Epic Journey เนี่ยก้าวแรกของการเดินทางไกลเนี่ยหมื่นลี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย มันเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลย อันนั้นคือวิธีการ กับเทคนิคในการทำสมาธิวิปัสสนาเอาสติมาปักที่ฐานพาตัวใจกลับบ้าน ที่อาจารย์เนี่ยนะคะมีให้เนี่ยกับพวกเรา แต่คุณเอรอนทั้งๆที่รู้สภาวะอย่างชัดเจน เขาไม่สามารถบอกทาง ซึ่งตรงนี้ที่อาจารย์พักหลังเนี่ยเฝ้าย้ำว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มาก ของมนุษยชาติ ที่มีคนรู้ถึงแม้น้อยก็จริง แต่ คนบอกทางที่มันชัดเจนได้อย่างจริงๆนะคะ มันยิ่งน้อยลงไปใหญ่ นะคะ อย่างคุณคุณอะไรเนี่ยเออเอกาโทเลเขาก็รู้ เขาก็รู้จากสภาวะนี้แล้วเขาก็บอกทาง แต่ทีนี้การบอกทางของเขาเนี่ยนะคะ มันก็ยังคงไม่ได้พาเนี่ยไปถึงยังไงไม่ได้มาขีดเส้นใต้กากบาท คือพักหลังเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ฟัง คือไม่ได้ฟังคุณเอคาโทเลเนี่ยนานมากแล้ว คือเขารู้เรื่อง the power of now เข้าใจไหม แต่ทีนี้อาจารย์เชื่อว่าถ้าสมมุติการบอกทางเนี่ยนะคะมันชัดเจน มีคนบอกทางชัดเจน เอาสติมาปักที่ฐาน ซึ่งก็ต้องกลับมาที่สู่สันติภาพโลกเนี่ย อาจารย์เชื่อว่าคนที่จะเข้าถึงสภาวะนี้จะมีมากขึ้น มากขึ้นเพราะมันไม่ใช่เรื่องยาก ซึ่งลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยแปดวันแปด แปดคนนะคะ ที่อาจารย์สอนวันอาทิตย์เนี่ยเขามีสภาวะ โอเคนะคะ วันนี้ประมาณสิบองศา ดอกบัวตา สวัสดีค่ะ เพิ่งออกจากสมาธิ สมาธิวันนี้มีเมสเซจนะคะ เมื่อเช้านี้ตอนเล่นโยคะเนี่ยก็ดูกาย ดอท คอม นะคะ แล้วก็ที่เด้งขึ้นมาให้ดูเนี่ยก็คือเรื่องของประชา ซึ่งพักหลังเนี่ยอาจารย์ก็อ้างถึงประชาเนี่ยบ่อยนะคะ ข้อมูลอันนั้นเนี่ย น่าสนใจทีเดียวแหละ เดี๋ยวเอาเรื่องสมาธินี่ก่อนนะคะ สมาธิเนี่ยช่วงแรกเนี่ยอาจารย์ก็ สับประงก สับประงกเยอะเลยนะคะ ง่วง แต่เป็นการสับประงกที่อาจารย์เชื่อว่าเข้ารูนอน wormhole นะคะ ที่เปลี่ยนเนี่ยระดับพลังงานสูงขึ้น แล้วก็พอออกมา ได้ นะคะ วันนี้เนี่ยเข้าสู่สภาวะที่ที่เนียน เนียนเลยล่ะ เข้าถึงซอส เข้าถึง เราจะเรียกเอ่อ God consciousness เนี่ยได้ โอเค thank you เนี่ยเข้ามาเตือนละว่าให้พูดให้พูดอันนี้ คือที่ที่อาจารย์นะคะ พยายามที่จะให้พวกเราเนี่ยดู โอเค thank you ดู เอ่อ ให้พวกเราเนี่ยทำสมาธิ นะคะท่องมันดาล่าทำสมาธิเพื่อที่จะเปลี่ยนระดับพลังงานของโลกเนี่ยให้มันสูงขึ้นที่จะช่วยนะคะ ชาวโลกเนี่ยให้เข้าสู่สันติภาพ ทีนี้อย่างที่บอกเนี่ยคนทำเนี่ยมันน้อย ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็บอกว่าสมองด้านนี้ซึ่งเราไม่ใช่เป็นคนเวอร์เกินไปใช่ไหมเราก็ดูออก นะคะว่ามันเป็นไปได้ยากอะ เป็นไปได้ยากโอเค thank you เป็นไปได้ยากนะคะเพราะว่าดูสิแต่ละคนเนี่ยก็สนใจที่ไหนอะนะคะ พอถึงทำสมาธิเดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวกินกาแฟก่อนแล้วค่อยมาว่ากันนะคะ คือจะมีข้ออ้างอยู่เรื่อย คำตอบคืออย่างนี้นะคะคุณไม่ต้องห่วง ที่อาจารย์เนี่ยพูดเรื่องตกปลาทีละตัวเนี่ยคือคือมันใช่เลย สิ่งที่บชาเนี่ยนะคะพูดเนี่ยคืออย่างนี้ บชาเนี่ยเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวโอ้โหอีกกาแล็กซี่เลยนะ นะคือคือไกลมากอะอะไรอะไรอะไรซาซินีอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ เออซึ่งซึ่งอารยธรรมของเขานะคะคือมันไกลมากแต่ว่า กลุ่มมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้เขามองมนุษย์เนี่ยเป็น ancestor เนี่ยของเขา เป็นบรรพบุรุษของเขาเพราะว่า เขาเป็นกลุ่มที่มีเชื้อสายนะคะที่เหมือนกับตอนนี้เนี่ยที่เรามีข่าวว่ามนุษย์เนี่ยถูกพวกเกรย์ลักพาตัวไปแล้วก็ไป hybridize ก็คือไปผสมพันธุ์เนี่ยระหว่างมนุษย์เนี่ยกับพวกเกรย์เพื่อที่จะสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่เพราะพวกเกรย์เนี่ยเขาเขาคือคือคือตายแล้วหมดเนี่ยของเขาเกรย์กับมนุษย์นี่มัน มันมันนั่นกันมากเลยนะ นะคะคือคือ มันเรื่องเดียวกันอะพวกเกรย์เขาคิดว่านั่นคืออนาคตของเรา อนาคตของเราโอเคกลับมาเรื่องนี้ไม่ลงพล็อตไม่ลงพล็อต ฉะนั้นพวกกลุ่มซาซินีที่บชาเขามาจากเนี่ยดาวอันนั้นเนี่ย นะคะ เป็นผลพวงของการ hybridize เนี่ยระหว่างมนุษย์กับเกรย์แล้วเขาก็พัฒนาเนี่ยของเขานะคะสร้างอารยธรรมของเขาแต่ที่จริงเนี่ยนะคะโลกของเขาเออมันก็ว่า ยังไงอ่ะ มันก็ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาลืม ลืมไอ้ความเป็นมาเนี่ยของของความเป็นมนุษย์เนี่ยของเขา นะคะที่มันที่มันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันคือมันพัฒนาเนี่ยอะไรหรือว่า คือจนไกลมากนะ แล้วแล้ว แล้วบชาเนี่ยเนี่ยคนนี้เนี่ยนะคะหน้าที่ของเขาก็คือติดต่อเนี่ยออกไปเนี่ยแล้วเขาก็มารู้ว่านี่แหละโลกนี้เนี่ยคือประวัติศาสตร์เนี่ยของพวกเขาที่เขาเคย มีมีนั่นด้วยเข้าใจไหม <laughs> ผสมพันธุ์ด้วยอ่ะ hybridize เนี่ยนะคะ เขาก็เลยเนี่ยกลับมาติดต่อเนี่ยผ่านคุณเนี่ยแด แดเนียล ดารุนอะไรเนี่ยนะคะ แล้วจุดหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราพัฒนานี่นะคะ การที่เราเราเรานั่งสมาธิแล้วก็ต้องการที่จะเลื่อนขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้นเนี่ย ที่จริงไม่ใช่สร้างโลกนี้ หมายความว่าถึงแม้มีสู่สันติภาพโลกอะไรต่ออะไรเนี่ย เราไม่ได้หมายความว่าโลกนี้เนี่ย โอเค thank you โลกนี้นะคะจะจะเข้าสู่สันติภาพโลกในอนาคต ไม่ใช่ คือแต่ละคนเนี่ย คือพวกเราแต่ละคนถ้าทำสมาธิเนี่ย ตัวเราเนี่ยแหละจะเคลื่อนเนี่ยไปสู่โลกที่ได้เข้าสู่สันติภาพโลกแล้ว โอเค ใช่ปะเพราะว่ามีมิติคู่ขนาน คือมีโลกของเราอย่างนี้ มันเยอะไปหมดในจักรวาลนี้นะคะที่เขาเรียกว่า parallel universe เนี่ย โลกเนี่ย มิติเนี่ยนะคะ คู่ขนานกับโลกขณะนี้เนี่ย ขณะนี้เนี่ยมีสุภวรรณเนี่ยอีกคนหนึ่งที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งคือเต็มไปหมดเลย ตามขั้นตอน โอเค thank you ตามขั้นตอนของระดับพลังงานที่เราเข้าถึง ที่เราเข้าถึง ฉะนั้น อันนี้มันเป็นเรื่องของคุณแต่ละคนนะคะ ฉะนั้นเรื่องตกปลาทีละตัวของอาจารย์เนี่ยมันคือมันใช่ละมันมันคือคือใช่เนี่ยในแง่นี้ว่า ถ้าคุณทำกับตัวเอง คุณเลื่อนระดับพลังงานของคุณเนี่ยไป คุณก็จะได้ไปอยู่ในโลกที่ระดับพลังงานที่มันซิงก์กับที่คุณได้พัฒนาตัวเองจากตรงนี้ แล้วคุณก็เคลื่อนไป ฉะนั้นมันจะมีอีกโลกหนึ่งที่สู่สันติภาพเนี่ยนะคะมัน work แล้ว เขาอยู่กันอย่างเนี้ยสันติแล้ว อย่างสันติสุขแล้ว คุณเข้าใจไหมนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราเราจะต้องเห็นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของโลกนี้ แล้วคุณก็จะไปเลย นี่ที่เขาต้องการเนี่ยให้มาบอกก็คือว่าอาจารย์เนี่ยนะคะกลับมาตรงนี้ อาจารย์เนี่ยที่จริงนะอาจารย์เนี่ยไปแล้วอ่ะ ไปแล้วอ่ะ โอ้โหตายแล้วนี่ก็เขาชัดน้อยเราพูดนี่เราอันนี้ข้อมูลใหม่นะ คืออาจารย์เนี่ยนะคะกลับมาเพื่อที่จะมาช่วยคนที่พร้อม โอ้ my god คนที่พร้อมที่จะเลื่อนระดับเนี่ยของตัวเองไป แล้วก็มีโลกนะคะทุกความถี่ทุกระดับก็คือสามสิบเอ็ดภพภูมินี่แหละ ที่ที่พระเจ้าเนี่ยบอกมันกี่ภพภูมิอะไรแต่อะไรพวกนี้เนี่ย ที่กำลังรอต้อนรับเนี่ยคุณอยู่ มันขึ้นอยู่ที่แต่ละคน ขึ้นอยู่ที่แต่ละคน ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันน่าจะให้กำลังใจเนี่ยกับแต่ละคนเนี่ยมากเลย ฉะนั้นนี่นี่นี่คือ concept เนี่ยที่อาจารย์เนี่ยพูดตั้งแต่สมัยนั้นน่ะที่มหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมอ่ะไม่มีใครมาเรียนกับเราเลย เราก็เจอรี่เนี่ยนะคะเข้าเลยนะคะ แล้วเสียงก็เข้ามาไม่เป็นไรตกปลาทีละตัว ตกปลาทีละตัว ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยังคิดเรื่องตกปลาทีละตัว เพราะว่าปลาตัวนั้นจะได้ไปอยู่ในโลกในสังคมนั้นๆน่ะที่เขาเนี่ยได้พัฒนาตัวเองจากตรงนี้ จากตรงนี้แล้วคือก็ไปเลย แต่ตรงนี้แน่นอนมันก็ยังเป็น <laughs> มันก็ยังเป็นสิ่งที่เนี่ยเราเนี่ยเข้าใจเนี่ยได้ยาก เพราะยังไงเนี่ยเราก็เหมือนกับว่ายังคั่วอยู่ตรงนี้ไง ยังคั่วอยู่ตรงนี้เนี่ยยังไปไหนเนี่ยไม่ได้ เราก็ต้องพยายามที่จะดูนะคะไอ้องค์รวมทั้งหมดว่าเมื่อไหร่โลกเนี่ยมันจะเปลี่ยน แต่ข้อมูลเนี่ยวันนี้เนี่ยที่พยายามเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะคะบอกเราเนี่ยเพราะว่ามิติคู่ขนานเนี่ยนะคะมันเยอะมากเลย มันเยอะมากเลยแล้วแล้วแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นในขณะนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉะนั้นคือคืออาจารย์เข้าใจได้นะ แล้วที่กี้นี้เข้ามาบอกเนี่ยบอกว่า <laughs> เหมือนกับอาจารย์เนี่ยคือไปแล้วกินเมื่อเช้านี้อาจารย์ก็ตื่นขึ้นมาก็เข้ามาในสวนก่อน แล้วก็สิ่งที่เข้ามาก็ธรรมธรรมดาเนี่ยไอเราเป็นแม่นะก็ห่วงลูกอีกห่วงลูกอีก แล้วก็เข้ามาตรงนี้บอกไม่ต้องห่วง You are here to to guide the world ซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นคำที่ใหญ่มาก ซึ่งซึ่งไม่ใช่สไตล์ของศุภวรรณเฮ้ย แต่คำนี้เนี่ยเนี่ยเป็นคำใหม่ประโยคใหม่นะคะ คือประโยคใหม่สำหรับอาจารย์เนี่ยนะ แล้วทีนี้เนี่ยก็เข้ามาบอกว่า you ไปแล้ว แต่กลับมาเพื่อที่ต้องการทำงานนี้ให้ชาวโลกก็รู้แค่นี้